ปีศาจแดง Manchester United ตกเป็นข่าวเตรียมปาดหน้ายักษ์ใหญ่คว้าตัวแข้งเป้าหมายของเอริกเทนฮากมาร่วมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ เดอะเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษ ตีข่าวปีศาจแดง Manchester United สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมยื่นข้อเสนอเป็นเงินบวกกับสกอตแม็กโทมิเนหรือแฮร์รี่แม็กไกวร์เพื่อคว้าดีแคลน ไรซ์กองกลางของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับไรซ์ถือเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของ Manchester United และอาร์เซนอล โดยก่อนหน้านี้อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอให้เวสต์แฮมไปแล้วถึง 2 ครั้ง แต่ถูกปฏิเสธทั้งหมด และตามรายงานล่าสุดระบุว่า Manchester United ไม่รอช้าเตรียมยื่นข้อเสนอสุดเด็ดดวงดังกล่าวให้เวสต์แฮมพิจารณาเพื่อปาดคว้าไรซ์มาร่วมทัพแถมยังมีรายงานระบุเพิ่มเติมว่า เดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมชื่นชอบแม็กไกวร์กับแม็กโทมิเนเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน ทั้งนี้นอกจากในรายของไรแล้วแมนยูก็กำลังพยายามอย่างหนักที่จะคว้าตัวเมสันเมากองกลางของเชลซีมาร่วมทีมด้วยเช่นกัน